สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาเก็บผักบุ้งกรอบๆนะคะ อันนี้เลี้ยงใส่ใน นี่นะคะกะละมังเล็กๆแบบนี้เนาะ มาเก็บไปเลยค่ะ มีแมงมากินด้วยนะคะ แมงมากินด้วย แต่ว่ามันกรอบมากและเราก็ปลูกแบบอินทรีย์ด้วยเนี่ยค่ะ เล็กจะเก็บไปกินโอ้โหดูค่ะ ยอดสวยมาก อันนี้คือปลูกใส่กระถางเลยนะคะ เก็บแค่นิดหน่อย พอกินแล้วค่ะนี่ค่ะปลอดสารพิษ 100%เลย แล้วก็อันนี้ก็ปลูกในกระถางด้วยนี่ค่ะ ยอดอวบมาก เรายิ่งเด็ดยิ่งแตกใหม่นะคะ จะได้มีผักบุ้งสวยๆกรอบๆให้เราได้กินเนาะแต่ว่าวิธีการบำรุงถ้าเราปลูกแล้วเราไม่บำรุงนะคะ มันก็ไม่สวยนะ และเล็กจะพาไปดูวิธีการบำรุงที่เล็กทำนะคะ ก็คือเราปลูกแบบอินทรีย์จริงๆ 100%เลย ไปดูเลยนะคะว่าบำรุงยังไงให้มีผักบุ้งที่สวยๆทอดยอดยาวๆให้เรากินเนาะไปดูกันเลยจ้า เดี๋ยวเล็กพามาดูที่กระถางนี้นะคะ คือเราจะปลูกผักบุ้งเนี่ยใส่เหมือนอ่างบัวนะคะท่านผู้ชมมีน้ำขังเนาะ ฉะนั้นเวลาที่เล็กบำรุงนะ เล็กจะใช้ตัวนี้เลยค่ะ ปุ๋ยก้อนนะคะ ในนี้มีหลายอย่างนะ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์วิธีการทำให้แบบที่เล็กทำโดยละเอียดนะคะ แล้วก็ความเหนียวที่ได้ก็คือเป็นข้าวนะคะ เป็นข้าวนิลด้วยนะท่านผู้ชม ใครจะใช้ข้าวเหนียวก็ได้นะคะ คือเราแนะนำอีกตัวหนึ่งนะ ให้ผสมกล้วยสุกลงไปด้วยนะคะ ก็คือตัวนั้นนะมันมีฟอสฟอรัสมีแคลเซียมนะคะ แล้วก็มีโพแทสเซียม คือใส่หลายอย่างยิ่งดีนะ เห็นไหม เป็นปุ๋ยก้อนแบบนี้เลยนะคะ เราใส่เหมือนปุ๋ยบัวเลยดีมากเลยค่ะท่านผู้ชมดูนะ อันนี้ผักบุ้งแก้วนะคะ ยอดอวบมาก ดูค่ะ เดี๋ยววันนี้แหละเล็กจะเด็ดกินนะคะ กินสดๆได้เลยนะ อันนี้ก็คือเราไม่ได้แบบว่าเก็บมาจากในคลองนะคะ คลองมันอาจจะมีปลิงแต่ตรงนี้มันไม่มีไง เราปลูกกินเอง แล้วก็ตรงนี้ท่านผู้ชมสังเกตนะคะ เล็กปล่อยให้ทอดยอดยาวเนี่ย ก็คือจะขยายต่ออีก2กะละมังนะคะ พอกินแล้วแค่นี้นะ เนี่ยค่ะเห็นไหมยอดสวยมาก วิธีการก็คือเล็กจะนำปุ๋ยตัวนี้นะคะ คือเหน็บลงไป กดลงไปเลยนะคะ เนี่ยในนี้นะคะตัวที่สำคัญที่ทำให้สวยมากอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นมูลค้างคาวนะท่านผู้ชมแล้วก็มีจุลินทรีย์เจ้าปลวกนะคะ ใครมีปุ๋ยหมักอะไรไม่ได้แบบว่าบังคับนะคะว่าต้องใส่แบบนี้ทุกตัวให้ดัดแปลงเอานะคะ พวกปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพ หรือว่าใครไม่มีมูลค้างคาวก็ให้ใส่ มูลแพะนะคะท่านผู้ชมมูลแพะนี่ก็ดีมากนะ หรือใส่ปุ๋ยคอกเอามาอัดเม็ดแบบเนี้ยเนาะ พอเรากดลงไปนะคะ โดนรากเห็นไหมคะ ระบบรากเนี่ย รากมันดูดซึมลงไปเลยนะคะ เจาะรูแบบนี้นะ แล้วเล็กก็กดลงไปเนี่ย แค่นี้ <laughs> อันนี้ขนาดหญ้ายังงามเลยนะคะ ดูรากยาวมาก เนี่ยค่ะ ง่ายๆเลยเนาะ อวบๆค่ะ ทำแค่เนี้ยเล็กใส่ไปเดือนหนึ่งนะคะ 2 ครั้งนะ 2-3 เม็ดก็ได้นะคะ มันไม่มีอันตราย เน้นย้ำนะคะ ให้ใส่กล้วยลงไปด้วยนะ กล้วยนะคะ ดีมากเนี่ย ทำตามสูตรที่เรามีในท้องถิ่นนะคะ เนี่ยเห็นไหม ปลูกแบบอินทรีย์ 100% ผักบุ้งแก้ว สวยมากค่ะ นี่ทอดยอดเล็กปล่อยออกมานะคะ ถ้ายอดยาวก็คือมันจะเล็กนะ เพราะว่ามันเอามาเลี้ยงนะคะ ความยาวเนี่ยเลื้อยออกมาเนี่ย แค่นี้นะคะ เนี่ยไหลออกมาเนี่ยเห็นไหม สาม สี่ ห้า หก ยอดนะคะ ทางนู้นยิ่งเยอะเลย สวยเขียวไปหมดเลยค่ะ เนาะ บัวก็ใส่ได้นะคะ ปุ๋ยตัวนี้เลย นี่คือวิธีการที่เล็กทำนะคะ ลองไปทำดูนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อ ลองไปทำดูดีจริงๆเลย สะดวกด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเล็กด้วยนะคะ Wealthy Rich Channel จ้า ขอบคุณนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ